พูดถึงเรื่องของการที่จะมีแอปพลิเคชันติดตามแจ้งเตือน ตอนนี้ ดีอีเอส เริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นการส่ง SMS ไปยังคนหลาย ๆ กลุ่มทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานข้ามชาติด้วย เพื่อที่จะแจ้งเตือนให้หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ เรื่องนี้ทาง ดีอีเอส เขาจับมือกับค่ายโทรศัพท์มือถือ 5 ค่ายด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac TOT True แล้วก็ Cat Telecom นะคะ รวมแถลงข่าวระบุค่ะ เรื่องนี้ค่ะ คุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และคุณสุทธิศักดิ์ตันตรโยธิน ซึ่งเป็นรองเลขาธิการสายงานกิจการโทรคมนาคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นั่นเอง แถลงข่าวร่วมกันว่าจะมีการส่ง SMS แจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด-19 ให้ชาวต่างชาติที่พำนักในไทยรวมถึงแรงงานข้ามชาติ 3 ภาษาค่ะ คุณวัฒนาคุณผู้ชม ภาษาอังกฤษ ภาษาเมียนมา และภาษากัมพูชานะคะ เพื่อให้เจ้าของภาษาเนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วด้วย ข้อความเนี่ยคร่าวๆระบุอย่างนี้ค่ะ ขอความร่วมมือท่านหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย หากมีไข้ไอหายใจลำบาก หรือมีข้อสงสัยโทร 1422 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ 2,800,000 กับอีก 4,000 หมายเลขค่ะ จะส่งฟรีในวันนี้ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายจากผู้ใช้บริการ หรือว่าคิดค่าใช้จ่ายจากรัฐเนี่ยไม่คิดเลยนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมมือกันเพื่อให้ไทยสามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปได้ค่ะ คือทางรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าก็มีความเป็นห่วงใยประชาชนแหละค่ะในช่วงนี้ โดยเฉพาะเมื่อพบว่าแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในประเทศเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคลัสเตอร์ที่ทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ ก็เลยต้องการที่จะแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย แต่ก็เน้นย้ำนะคะว่าขอให้ไม่ตื่นตระหนกแล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ เพื่อไม่ให้เกิดการกระจายของเชื้อเพิ่มมากขึ้น จะได้ป้องกันแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในวงจำกัด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อแต่ละภาคส่วนน้อยที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ขอความร่วมมือชาวต่างชาติในไทย รวมถึงแรงงานข้ามชาติด้วยนะคะ ขอให้งดการเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ในช่วงนี้ ส่วนข้อกังวลของแรงงานบางกลุ่มเนี่ยขอให้มั่นใจค่ะว่าจะยังไม่ดำเนินคดีกับแรงงานข้ามชาติ ถ้าพบว่าป่วยเนี่ยก็ขอให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง แล้วก็ความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยจากโควิด-19 ล่ะค่ะ